สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์ครับวันนี้เราอยู่กับ MU-X นะครับ ปีประมาณ 2013-2014 นะครับโอเคไม่เป็นไรประตูล็อกเดี๋ยวผมค่อยเปิดทีหลังนะฮะ คันนี้ติดตั้งนะครับมันมีจอเป็นรุ่น 3.0 นะครับมีจอมาแล้วแต่เอาออกนะฮะติดเป็นชุดจอ Android นะครับ ตัวนี้ 10 นิ้วนะครับของ iTouch นะครับ iTouch Premium นะครับ จะมีชุดสาย USB ทั้งหมด 4 พอร์ตนะครับนี่ฮะให้ดูนะฮะในนี้ 3 นะครับแล้วก็ที่ข้างหน้าอีก 1 นะครับสามารถใส่ DVD ห้องหน้าได้เลยนะครับผม volume อะไรกดได้หมดนะครับตรงนี้แล้วก็ control อะไรใช้ได้ปกตินะครับเดี๋ยวผม test ฟังก์ชันทั่วไปให้ดูก่อนนะครับ ก็เรียนให้ทราบนิดนึงนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะเพราะยังไงเนี่ยถ้างั้นเนี่ย อาจจะเขาเรียกตัดคลิปถ้ามันเกิน5นาทีนะครับอาจจะไปชมในคลิปต่อไปต่อนะครับปึ๊บ
เบาแล้วครับไม่ค่อยมีแล้วผมทานได้ครึ่ง
เนี่ยครับปรับ control อะไรได้เดี๋ยวผมไปตั้งค่าอีกทีนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดู วิดีโอ ตอนนี้ผมใส่หนังไปนะครับ ตอนนี้เป็นไฟล์ MKV นะครับใส่จาก USB ตัวนี้นะครับ MKV DTS นะครับค่อนข้างจะไหลลื่นทีเดียวนะครับ นะ เปลี่ยนไฟล์วิดีโอ ตัวนี้เป็น MP4 นะครับ Full HD นะครับ นะฮะ สามารถเลือกไฟล์ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็น Android หรือบอกเป็น Android 5.1 นะครับ โอเค ก็ ตัวนี้ต่อทีวีดิจิตอลด้วยนะครับ ทีวีดิจิตอลนะครับ ก็บลูทูธอะไรเราข้ามไปนะครับเป็นระบบพื้นฐาน เดี๋ยวเปิด YouTube ให้ดูก่อนครับ ก็อาศัยเปิด Hotspot นะครับสามารถดูได้เลยนะครับตัวนี้ก็ตามความแรงของท่านเลยนะครับว่ามือถือท่านแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมดูเรื่องนี้นะครับ ตัวนี้เป็น DTAC นะครับคือ DTAC 4G นะครับ Hotspot มานะครับ ลื่นเลยทีเดียวนะครับนี่เปิดจาก YouTube นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ Talk ครับตัวนี้ ต่อผ่านระบบ OBD นะครับผม เดี๋ยวรอ ECU เช็คอ้าวโอเคโอเคแล้วนะครับ ก็จะกลับมาแล้วเห็นไหมฮะ ก็จริงๆก็สามารถเลือกได้หลายแบบนะครับในการแสดงรูปแบบของ วัดรอบนะครับสามารถแอดเพิ่มได้เองนะครับแบบนี้นะฮะ นะฮะ ก็ท่านที่ชื่นชอบนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ แอปอื่นต่อนะครับ ก็ อย่างแอป JOOX ครับเป็นต้นนะครับ แอป JOOX นี้มันเป็นฟรี Music Application นะครับก็ บางท่านเนี่ยเปิด WiFi กับที่บ้านไว้ก่อนได้นะครับสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะครับมันจะ buffer ไฟล์เพลงไว้ในนี้นะครับหรือว่าเล่นออนไลน์ก็ไม่เปลืองเน็ตเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นของ dtac นะครับมันเล่นฟรีอยู่แล้วนะครับผ่าน 4G นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน หนึ่งในฟรีแอปพลิเคชัน Music ของทาง dtac อยู่แล้วถ้าเล่นผ่านซิมนะครับ ก็ไม่เสียตังค์นะครับผมสบายเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็อัปเดตเพลงใหม่ๆได้เลยนะครับมีชื่อเพลง พร้อมนะครับ สั่งเปลี่ยนเพลงน่าจะไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเปลี่ยนในนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็ Line TV ครับ และสำหรับดูรายการย้อนหลังหรือท่านจะมีแอปพลิเคชันอื่นสำหรับดูรายการทีวีย้อนหลังก็ได้นะครับ ก็สบายนะครับผม ไม่ต้องนั่งหาอย่างเดียวนะครับบางทีหาจากใน YouTube เนี่ยบางทีมันลำบากนิดนึงนะฮะ ต้องล็อกอิน ID Line ด้วยโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับเดี๋ยวเราลงกันที่หลังไม่เป็นไรนะครับ อันนี้จะมี Easy Connect ด้วยครับสามารถที่จะต่อเชื่อมสมาร์ทโฟนนะครับมันเป็น Mirror Link อย่างหนึ่งนะครับสามารถเชื่อมสมาร์ทโฟนเข้าไป ในตัวได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ ตัวนี้จะเป็นการต่อผ่านทางฝั่ง iPhone สำหรับท่านที่มี สมาร์ทโฟนนะครับผม โอเคก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็คือเราปล่อย นะฮะสมาร์ทโฟนเข้าไปเห็นไหมฮะภาพชัดมากนะครับผมเป็น HD เลยทีเดียวนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยถือโทรศัพท์ที่เป็น iOS iPhone นะครับก็สามารถที่จะ AirPlay แบบนี้ไปได้เลยนะครับก็ข้อดีบางทีเราแบบว่าติดทีวีดิจิตอลแต่ว่าไม่อยู่ในพื้นที่เราก็สามารถที่จะ เล่นแบบนี้ได้นะครับ หรือแมปแอปอื่นที่ท่านสนใจบางทีสั่งในมือถือมันง่ายกว่าที่จะไปสั่งในจอก็แล้วแต่สะดวกนะครับบางทีเป็นคน นั่งด้านข้างนะครับเป็นผู้โดยสารด้านข้างไม่ใช่คนขับนะครับในการที่จะต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ ทางร้านมีการลง แอป Sygic ให้ด้วยนะครับ สำหรับใช้งานแบบออฟไลน์นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้าง มีผู้ใช้จำนวนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ Sygic อย่างผมเองผมก็ใช้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายนิดนึง ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอเคเราตัดมาที่แอป Sygic นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมไม่ได้ เชื่อมต่อ WIFI เดี๋ยวเอา WIFI ออกก่อนนะครับปึ๊บ มันปิดไปแล้วนะครับสถานะปิดไปแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปิดผ่านแอป Sygic กันนะครับก็คือแสดงการนำทางจริงๆกันนะครับผม โอเคอย่างเมื่อสักครู่นี้ผมมีการสาธิตเป็นการแบบซ้อมนิดนึงแล้วนะครับ ตั้งไปกรุงเทพอะไรเงี้ยนะ เนี่ยฮะถนน ประเสริฐมนุกิจนะครับลาดพร้าวนะครับ ก็มีการลองสั่งนำทางจริงดูนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่ต่อเน็ตนะครับ โอเคคลิปประมาณ7นาทีแล้วนะเดี๋ยวเอาให้จบเลยนะฮะเดี๋ยวถ้ายังไงก็มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรีวิวอย่างอื่นต่อนะครับผมจะอีกคลิปหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ238กิโลเมตรนะครับสามารถนำทาง เสียงภาษาไทยเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจบคลิป part แรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิป part ต่อๆไปนะครับจะนำเสนอ ว่าประโยชน์ของการที่เราติดตั้งจอแบบนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูครับ ว่า สิ่งที่ไม่เหมือนระบบอื่นทำได้นะครับก็คือ การที่จะ port ภาพจาก จอไปด้านหลังจอเพดานนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้โดยการที่ สามารถที่จะพักหน้าจอด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านหลังยังแสดงอยู่นะครับผม โอเค ผมพักหน้าจอไปแล้วนะครับเสียงยังเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับ ชัดเจนนะครับสามารถเปิดแบบนี้ได้นะครับระบบ Android บางตัวไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ที่ติดจอเพดานหรือติดจอหัวหมอนต้องการดูไปด้วยนะครับ สามารถพักหน้าจอได้เลยนะครับไม่ต้องตั้งเวลานะครับผม นะฮะ พักหน้าจอได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับลูกค้าที่ชื่นชอบงานติดตั้งแบบนี้นะครับจอ Android 10 นิ้วนะครับเดี๋ยวอนาคตจะมี 7 นิ้วด้วยแต่สเปคคงไม่เท่านี้นะครับตัวนี้จะเป็นสเปค4แกนสมองนะครับ Quad Core นะครับ ลองดูนะครับ Android 5.1 ขอบคุณครับสวัสดีครับ